กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีลาวชื่อพิริเเลียงพาณิษ์เลขเจ5ศสวดครั้งที่1นึ่งวันที่10เดือน11 6แต่อภาค2นะครับเตจะอาตับะมากลุงสัตวาพุทธะ ศาสนังวิตราเฮห,หิปากามุงเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพว,วิสตะสังคามาพยาติตาสังสิโนโมทันติสหพุทเตหิสาวกาปเตเชนสุตตาติบทส่วนจุนราชัยยะปาปากร นมโมมีพุทธ,ธาเตชะาราตานตตาตยะม,มัตมิกาเตชะปสิปัสีเทวานารายะประมุสุมุปรเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะโลก,กุตโลกาคัมภีรักขากาสัพมุตาภูตัง คังคาจะสภพมชัยยะปสิทธิพาวันตุเมเตชัยยะชัยชยะธารณีธรณีอุทธิอุทณีนาทินาทีชัยยะชัยยะขคุณรตนระนิไซนิไรไซเซนะเมรูชาชาตชพาพลนราชี ชัยยะชัยยะคัมพีระโซพีนาคินทนาคีปีศาสจัพูตารากีีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคขีสุธาธานามุตขชาชัยยะชัยยะวารุณะมุตขาสาสาตราชัยยะชัยยะ จำปาธินาคะกุระคันถกชัยยะชัยยะคัชชณนัตตุรงสุกะราภูชงสีหะพยักทีปาชัยยะชัยยะวรุณนนะมุขะยาตาชิตตาชิตตาชิตาชตา,ตาเซนาณีปุณาสุธินาราดีชัยยะชัยยะสุขะสุขะ ชีวีชัยชัยยะทรณีตะเลสตาสุชัยยชัยชัยยะทรณีสานติงตถาชัยชัยมังกราลัญญาภักวันเทชัยชัยะวรุณะยักเเคชัยยชัยยะรักคเนสุระภูชาเตชา ชัยยชัยยะพัมเมนคะทัคคณาชัยยะชัยยะราชาทีราทีราชาสาสาชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตปัฏเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะไมเฮสุโขฮะโลฮาลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรัโว ชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรูปกโคจันติมารสศวิินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุณโนปิจะอิทิวายโยจะวาชุนโนกุมาโรทัตารันทัตโรอัทธสรามหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทโย ปิตินโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชยัยธรรมโมจะสังคูจะทัสสัพาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตชันชนะชยัยยโสภีภวันตุเตเอเอเตนะพุทธเตธเชนะโหนเตชัยยมบางขลังชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมา รันะจปาปิตโตปาราชะโยอุโคโสยามพุทธธมันเทปโมทิตาชัยยะตถาผัมมะคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธะสิริมาโตอยังมารัญจะจปาปิมโตปาราชะโยอุโคโสยามโธิมันเทปโมทิตาชัยยะ ตถา,าอินคาณนามเฮสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตมายังมารันมารันสะจะมาปิมโตปราชโตอุดโคสัญยามโปทิมันเตปโมสิตาชัยยะยธาเทวาคณามเฮสิโนชัยโยปิพุทธสะ สิริมโตมายังมาลัญจะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสัยสย,สย,ยมโพทิมันเทปโมกิตาชัยะสาทธาสุปันกนามมเฮสีโลชโย,ยพุทธะสิริมโตมายังมารัญสะจะปา,าปิมโตมรจาจารปาตาราชโย อุโคโสยามโพธิมันเทป,ะ,ปะโมธิตาชัยยะสถานาคะคนามาเฮสีโนชัยยะปิพุทธะสลิมโตมายังมารันสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคโสยามโพธิมันเท สมโมิตาชัยยสัทธาสาธรรัพพมมะขานามาเหสีโนชยันโตโพทิยามูเลสักกานน่งนันะทะวัฒโนเอวังสวังวิชโยโหหิชยันสุชยามังคะเลอปาราชิตะบัลลังเกสีเซปะทวิปโปคะเลอัฟิเซเกเสัพพะพุทธานังอัพคับป,ปโตมะโมทิตา สุนักขันตาสุมังขงลังสุป,ปักพาตังสุหุปิตังสุนโนาโนสุโมหุกโตจะยูจิธังพัมมะจาปิสุปะทังปะทักกินังกายกรรมมังวาจะกรรมมังปะทักกินังปะทักกินังมนโนกรรมมังปณิทีเตปะทักกินาปะทักกินาปะทักกินานิกับ ปตตวานะรพันตัดเทปัทกิเนเตอัทธารัตลัคตาสุกิตาวิรูหาพุทธาสาเนีาสาเนีอาโลคาสุคิตาโหนตูส,สหสัสเพหิยาพิยาติพิสุนันตุโอนโตเยเทวาอัสาิงฐานะอธิกตา ทีชายุกาสัทธาโคนตุสุขีตาโ้นตุสัพพะาลักขันตุสัพพาสตานังลักขันตุชิตลสา,าวสนังยากายิปัฒนาเสต่างสัพเพปูเรนตุส,สัสนโนสภา,ายุตตากเรปรวันสัตตุวันสังวันฟ้าภาวะหากาม โลค่าจุป,ปัตถาวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพทธากายาสุคังกินต่สุคังอาหานทาันตตจะทาระทังบทสวดธรรมะิยามะสุตังเอวันอวันเมสุตังเอกังสามายังภาวะวาสาวัตติยัง วิหารติเชตวนในอนากะพิกัตตะอารามีตตะโกภควาภิกุอามันเตสีพิกขโวอภันเตสีเตพิกุภะควโตปัจจัตโซสูงภควาเอตตะโวจะอุปทาวาภิกขเวตัากัตานังอมนุษย์ วนุปาทาวาตถาคตานังจิตาว,วะวสาธาตาธรรมะติตาติตตาธรรมะปิยามตาสพเพสังขารานิอจานิจจติัตงอ,อัทธาโยอภิสัมพุทธทติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธพิต,ตวา่าอภิสัมอภิสัมเมตวา่า อาจิคายิเทเสติปัตถเปติปัตเปติอาวัตรติอภภาพติอุตานีกโรติสเพสังคารานิจติอุปปทาวาภิกเวตถาตานังอุปปาทาวาตถากะตานังจิตาวาาั ธรรมธาตุธรรมะนิตาตาธรรม,มนิยานิตาสัพเพสัพค้าราสุขาตังตากตาส,สัมพิสามพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธาตาวาอภิสเม,าต,าาสมติวาอาจิกายิเทเสติปัญจเยติปัชเปติวิวรติพิพระ ชาติอนุตนีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาอภิตะเวอทาคตานังอ,อนุป,ปานังวาตทาคตานังทิตตวะท้าธรรมทาทาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตยาติทังตะทาคติ อภิสัมพุทธติอภิสัตเมติอภิสัมพุทธิตาวาอมิสเมติตวาอจิคติเซเทติปัญชเตติปัชเปติอวิรติอภะชติอุปตานีโกรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิธมะโวจ่าภะคะวาอนัต มะนาเตพิกขุพะวะโตยาซีตังอภินันตุนตีบสวดพัทเทรัตนะคาถาสติอต,ตังนาวากเมยนัตปะทิกะเคตะนาคาตังบุคคลไม่ควร ไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงลับไปแล้วด้วยความอะไรและไม่พึงพาะาวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะะัตยัตถตีตำมปนั้นตังอปตันจะอาณาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนานาังโยธรรมาตัดทธาตัด ะวิปัสสติอสังอิลังอสังกบปังตังวิทามหุม,มนุสรหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคอนแคลนเขาวปวนพ่อปูนอาการเช่นนั้นไว้อับเชวะกิจจะตับปังโก ชัดจามารานังเวสุความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ควรจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะอีโนสังารันเตนะมหาเตมหาเสเรเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาวิวิหาริมาตาปิอโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวพัตติเทกรัตติโตสันติสันโตอาจิตะเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เพียครคลานทั้งกลางวันกลางคืน ผู้เป็นเทียงวตีเดียวก็น่าชื่นชมบทสวดสัมมะสังเวชคะปัจจะเวทขณะแปลสัพเพสังคาราอ,อ,อนิจจังอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุคขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพราอเกิดขึ้นเกิดแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งเป็นที่สังขารแล ไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ต,ตนไม่ควรถือว่าเราเป็นเราว่าตัวต,วตนของเราชุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวางมารณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัตสังมาอาย,มายามยาปริจันพัน อันตัวเราพึงตายเป็นแท้วาระวาระนังปร,ริโยส้านางเมชีวิตตังชีวิตของเรานั้นมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นไม่เที่ยงเป็นของไม่เที่ยงวาระนางเมวิยตังความตายเป็นของเราเที่ยงว,วัตวัตตะควรเป็นที่สังเวช อายังกยโยอริอารยอาอริลังร่างกายนี้มได้ตั้งอยู่นานอ่ะเปตาวินยโยโนวิญญาโนขันปัสสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปะทาวิงซึ่งพันดิน กาลิงตะครังวะวะละกาลิงตะคตะตลางอีวะประดุดว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวะตะสังฆาลาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาปาเทาวะยะธรรมมิโนโมีความเกิดขึ้น แล้วม,มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอูปัตชิตตวาอิรุตมันติครั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปัตสมโมสุโคความเข้าเป็นสบงบรับสักการทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งจัพเพศตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลิงสูมะ ลิสาสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายสัตเถวะหังบาริสาสิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทที่มีอัตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีเลยแก่เราเลยบทสวดเมตายังกินจิ ยังกินจิสุกุสลังกัมังสัพเพหิพระเทหิกตังบุญยังโนโอนุโมทันตุสุนันโตโพนโตเท,เทเยเทวาอัสมิงคาเนอัทคา,าตาทีคายุสกาสัทธานตต สุทิตาโหนตุทุขาปะมมุตจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปะมมุตจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมมุตจันตุสัพเพอยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมมุตจันตุสัพเพปยาสัพเพยักขาสัพเพเปตา สุขิตาโหนตุทุคขาปมุดจันตุสัพเพอาจาริยังอุปชัยายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุดจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุคขาปมุดจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุคขาปมุดจันตุสัพเพสามาตินางสามิชันตุ บทสวดหลวงปูท่ทวดนโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิปิฏฐะคภะวะนโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิปิฏะคภะวะนโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิปิฏะคภะวะปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติ วิหาระวาสินีทูเปกะเลโพธะเลตยิงตยิงตาธรรมทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสทิงกะโรนาเตหะวิหารละมันทะเลเทรามัชชานาวากาจพิกขโบสลลามิกาทานปาติีอุปาสกาขามาจัดเทสาทิฆมา จะอิสลาสันปาละปูตาสุกิตาพวันตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันทะสับพพวาสังเซคาชาตาอัถโวปปาติกาไยยะริกาธรรมะวังปฏิจจะเตสับเพปิพุคคษะจะโรตุสัพพาาสงคตยคต,ตังขยัง ทาตูจีรังสตังมมธรรมโมธรรมัตาธาราจาปุกกลาสังโคโหตุสมะโควะอัอทธายะจาอิตายยะจะอัมเหราาักขะตุสัพธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุตติงสัปปาปุเซยามะธรรมเมอริยป,ปะ เวทิเตสันปะสันนาโหนติสัพเพเปสัพเพปิปานิโนสัพพาสาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเรเทโวปะวัตสตุวุตวุวติภาวายะสัตาาสตานังสมิทังเนโตเมทนิงมายาปิตาจะอัดอัันนิจจังรักขันติ ปุตกงเอวังธรรมะนะราชาโนปรชัชรักขันตุสัตพะทาเทวตาอุโยชะคาถาทุกขปัตาจะนิททุกขาพยปัตาจะนิพยาโสกปัตาจะนิโสก,กา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเพหิสัพพตังภูมพภะสัมปะทังสัพเพเทวามุมโมขันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาานังทานตุสัพทายะสีรังัาขันตุสัพพทาภา,าวนาพิระตาโหนตุคัจชันตุเทตวาคตา บทสวดสุงคนคาถาโอนตุสับพังสุมังคลงังละคันตุสับพตาสัพสพพะพุทธานุภาเวนะโสนโสตีโอนตุทิรันตรลังโอนตุสับพังสุพังกลงังละคันตุสับปเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสทีโอนตุทิรันตรลัง โจนตูสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆาลุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตะลังสัพเพพุทธาภรัตตาปัจเจกนัจจะยังพลังหลัตนัจจะเตเชนรักขังพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาภรัตตาปัจเจกนัจจะยังพลังหลัตนัจจะเตเชนรักขังพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาภรัตตาปัจเจกนัจจะยังพลังหลัตนัจจะเตเชนรักขังพันธมิสัพปโส สัพเพพุทธาภราปตตาปเจกนัจจายังพลังรัตนนัจจเตชินะรักขังพันธมิสสะปโสสัพเพพุทธาภราปตตาปเจกนัจจายังพลังรัตนนัจจเตชินะรักขังพันธมิสสะปโสสัพเพพุทธาภราปตตาปเจกนัจจายังพลังรัตนนัจจเตชินะรักขังพันธมิสสะปโสสัพเพพุทธาภราปตตาปเจกนัจจายังพลังรัตนนัจจเตชินะรักขังพันธมิสสะปโส สัพาาพิพุทธาภรัตตาปจิกานตจัยังพลังอัตตสิทธิญรักขังพันธมิสสะปะโสสัพพิพุทธาภรัตตาปจิกานตจัยังพลังอัตตสิทธิญรักขังพันธมิสสะปะโสขอให้ทุกท่านนั่งสงบนิ่งหายใจเข้าออกผ่อนคลายร่างกายสงบจากนั้นตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วว่าตาม ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่เจ้าได้สวดสรรยายบนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมแก้วถวายแด่พระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพ์พรบมราชินีนาถพระรบรมพระราชินีชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสวรรคตคารายขอรูปภาพขอที่สงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่เจ้าให้แควค้าปลอดภัยจากทุก โศกโรคภัยอันตรายทุงปวงขอให้มีแหล่งรายได้สุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีวะอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่พระเจ้าขอขพระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำส,สอนแห่งสมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุาธการในกระส่วนบนครั้งนี้โอดประสีประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยฝ่ายลาวรวมทั้งวัตถุมงคลทั้งทั้งปวงที่สามสิ่มสร้างอบุลเร็ได้สร้างขึ้นมาคอยเปี่ยมด้วยอนุภาพเทวานุภาพทิฏฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เกิดสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเทอสาธุ